กรอบอันนี้จะเสียดาย
โอ้ขาสั่นไหม
เขาทำดีๆ
เขาทำพับพับ
สวัสดีค่ะ มาจ้ามาจ้าถึงเวลากินแล้วตำยั่วๆแล้วพี่น้องค่ะ
ถึงเวลากินอีกแล้ว ลงมาจากเขาก็หมดแรงแล้ว
อันนี้เขาวเที่ยงมันปะเนี่ย
อืม
แม่
ต้มน้ำหมดแล้วใช่ไหมกระดูกหมูอะไรของ
อืมผมไม่ได้จับ
อยู่ในหมอเนี่ยมันมีขึ้น
อืม
กินหมดหอย
หอยนี่ไม่ชอบ
หอยได้อร่อย
แมงผู้
อืม
แกะแล้วมาผัดกะเพราก็ได้
ใช่ไหม
อืม
เคยกินอยู่แต่ผัดกะเพราไห้
อืม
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 นะอร่อย
ไม่เคยกินผัดกะเพราหอยและผักเกม
โหอายตัวไอ้นั่นน่ะตอมหน้ากันเต็มเลย
น้องวีอ่ะ
อืมขี้กระตูด
ทั้งวอนทั้งกล่อมด้วย
อืมว้าวว้าวว้าว
เอื่น
อย่างวะ
สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า
เจดี้ขอพวกหน่อยมีบ่
นี่
หอยเป็นแต่น้ำนี่ไง
มานะคะ มานะคะ
อืมใช่เรื่องใช่อยู่
อืม
มาเด้อจ้า มาเด้อ
ไปไหมขึ้นเขาเนี่ย
โอ้
ไปบ่
ชื่อตายค่ะ
สู้ตายแล้ว
ค้างสั่นเลย
อืม
พ่อเพชรเราไปแล้ว
ไข่เค็มไข่ฝีมือนัด
บ่แล้ว
ทีแรก
ไม่รู้อ่ะ
ทีแรก ทีแรกค่อย ค่อยคิดว่าไงรู้ป่ะ
อืม
ค่อยคิดว่าอีเบียขึ้นไม่ไหวแน่
อืม
แต่ค่อยขึ้นไม่ไหวแน่
อืม
ทำไปมาขึ้นไหวเฮ้ย นัดไข่เจ้าใส่อะไรมั่งเนี่ย
ใส่ชูรสกับน้ำปลาครับ
โอ้
ทำไมล่ะครับ
จืดสนิท
จืดด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าใส่น้อย
ใส่อีกก็เค็มแล้วเนาะต้องใส่อะไรถึงจะ
ซอสหรือเปล่า
ใส่น้ำมันหอย
อืม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่น้ำมันหอย
อืม
ขึ้นมาทุกวัน
ลุกมุดขึ้นหอย
เวลาน่าจะเข้าไป เอ่อทำในช่องนะต้องต้องเข้าอะไร Gmail เต
ขอขอจีเมียวเจ้ารหัสเจ้า
พูดไปเขาในคอมเดิมขึ้นเนี่ย
อืม
อืม
ไปไปเมนูไหนตั้งค่า
แต่เขาอ่า YouTube เลย
อืม
แล้วก็สลับช่อง
โอ้ย
ค่ายเขาช่อง YouTube ช่องเอื้อยหั่นล่ะให้เล่าเนาะแค่เขากับไปสลับช่องเป็นช่องเล่าอะนะ
อืม
เข้าใจปะ
ครับต้องกัน
อืม
ให้แกเขานำ
อืม
ความหมายนั่นน่ะ
ต้อง
ให้แกเห็นนำแล้วก็ดูแลของเจ้าของไป
อืม
อืมทั้งแซ่บทั้งร้อนนัดเอาไส้ให้พี่นัทหน่อย
ครับ
อืมเบิดถึงไส้ต้องไปทอดใหม่นะเบียร์เนาะเมื่อเช้าลืมอืมมันเหนียวบ่เหรอพอแล้วพอแล้ว
อ่ะมันคืออย่างมันกินอะไรบ่
อืมเออทำไมไม่นำเด้เบียร์
อืมอิ่มแล้วครับ
พอแล้ว
อืม
ย่างไว้
ผมอิ่ม
ตั้งไว้เมื่อคืนแล้ว
ทอดดิ
ครับ
อืม
ไส้อร่อยไส้บ่ขม
เออพูดถึงไม่หอย
อืม
อืมตัวอื่นอะไร
กลับไปเติม
นัดบอกรถรถเรามี มี speed มีหกเกียร์นะไอ้ขึ้นเขาได้ด้วย ไม่ต้องบวก
ครับ
แล้วขึ้นเขาเราบวก
กดเข้าแมนนวลตัวเอ็มนะครับ แล้วก็
อืม
ใส่ใส่บวกไปเลย
อืม
บวกตามลำดับนะเหมือนเกียร์ธรรมดาเลยทีนี้
อืมมาแล้ว
แปดร้อยเก้าสิบหกกิโล
เออ
ขาไปขาเดียวเชียงใหม่
เออ
เครื่องใหม่
ไกลเด้อ
สุดยอดเลยครับ
ถามคนขับกันไหมว่าไหวไหม
ค่อยๆไป
อืม
ว่า
อืม
ถ้าถ้าไม่ไหวก็จอดเลยครับ
อืม ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนเด้
เราเที่ยวไปเรื่อยๆแหละ
ไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับ
อืม
นอนรถก็ได้จอดปั๊มนอนเบี้ยงจอดปั๊มนอน
อืม
กลับไปแปดร้อยเก้าสิบหกขากลับแปดร้อยเก้าสิบหก
พันหก
พันหกร้อยโล
อืม
ประมาณหมื่นหนึ่ง
อืม
มันมันประมาณหกพันตีหรอ
พันเจ็ดพัน
หกพันหนึ่งพัน
แซ่บเว้ยดีนะมันตำไม่เผ็ดมากดีมากกว่าเนี้ย
ทั้งหมดเพชร
สวัสดีจ้า
เออ
ติดด่านอยู่แม่น้อยแปดสวัสดีค่ะ
ถ้าตำเผ็ดค่อย ค่อยเลิก
มีอะไรทานกันคะอ่าตำข้าวปุ้นจ้า ทอดไข่อ่าใส่กรอกค่ะหลายอย่างหอยค่ะ มาเด้
นางนางไปเร็วๆ
อ
เดือดแอ๊กแอ๊กแล้วต้ม
โอเคค่ะพี่จุ๋มสวัสดีค่ะ
เจ้าเปิดไฟแรงขนาดนั้นเลย
มาเริ่ม
ไม่แรงไม่แรงเสียงมันดังเฉย
บ่นะ แรงได้ไหน
ไม่แรง
เดือดแล้ว
ไม่แรงนะมันดังน่ากลัวเฉย
โอ้โห นั่นแหละเขาเรียกว่าเปิดแดง
เลิศ
น้ำแตงมันจะขุ่นมดไม่ให้อะไรหรอก
ฉันก็ว่าอยู่พี่นาเวลาทำกับข้าวมันก็ไม่ทำน้อยเนาะก็จะสดร้อนๆเลย
อืม
ไม่แสบอ่ะ
ทำกินได้ทั้งวันหิวก็กิน แต่รู้ว่าตอนนี้ค่อยคิดถึงพัดลมแล้วปวดขาป่ะเมียปวดขาป่ะ
ปวดขาเนาะขาสั่นอยู่
ปวดอืม
ปวดขาด้วยเนี่ยลูกก็ปวดอยู่คนเดียว
ลงมาคุยเห็นทางขึ้นไหม ทางรถขึ้น
FC จะฟ้องเด้อมันบอกเดี๋ยวค่อยไปรอที่ศาลานะ แต่เปล่ามันไปรอที่ศาลาสองศาลาหนึ่งมันพักกันเสร็จแล้วมันก็ไป
อืม
แล้วมาแล้วค่อยลงมาไม่เจอใครค่อยก็ต้องเดินตามมันลงมา
ไม่ได้พักดิ
ย่าน
ไม่ได้พักดิ
โอ้เท่ากับไม่ได้พักเลย ทางรถก็มี แต่แม่งว่ารถขึ้นทะเบียนเนาะ
อืม
เพชรอิ่มแล้วบอก
อืม
ตอนนี้
รถอะไรมันต่ำอืมต่ำมาเยอะ
ทานเลย
มาเด้อขึ้นข้าวเด้อ。
โอ้ย